เขาเนี่ยเขาบอกว่าอาวีแล้วเดี๋ยวดูมวย
ดูเถอะ ยังไงเวลา
แต่ว่าผมไปนู่น
โยโรไฮครับผมไม่ใครตอนนี้ก็ไม่ได้ทีทีวีครับวันนี้เราก็จะมา เล่นเกม Minecraft กันนะก่อนไปงานศพ
เปิดเจน
ซึ่งตอนนี้นะครับ ผมก็นะ หมุนไลฟ์ก่อนเลยก่อนไปเนาะ
มวยที่วิ่งมา
เปล่า มีเสียงรบกวนขออภัยด้วยนะครับ ตอนนี้เนาะเราสร้างเซิร์ฟกันเลย ครับแรก ซึบ
จะไปชนะ
โอ้ ไม่กอดคือมันค้างนะคือมันค้าง อ้าวมีคนมาดูแล้วครับเอ้ยเปล่าวะ ไม่มีใครมาอธิบายเนาะ อ่าไม่มีใครมาหรอก เอะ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  เฮ้ย อ้าวมีคนมาครับ อ่าต่อไป
ดังไปแล้วผม
เออแหลกแหลกแหลก โอ้ยอันนี้ผมอยู่จังหวัดชัยนาทนะซึ่งตอนนี้ก็
ตาม
กำลังจะไปงานศพของ ตานะครับก็เนาะ
เรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้
ไม่เจอ
กูใช้เน็ตอะไรวะเนี่ย อ๋อเรา ไม่ได้เปิดเน็ตส่วนตัวนี่ว่าเราไม่ได้นี่ว่า เดี๋ยวนะผมไปเปิดเน็ตไปเปิด Wi-Fi ก่อน
อ๋อใช่เดี๋ยวมันกลับมาแล้ว
เอ้ยก็เชื่อมอยู่นี่ว่า แย่แย่แย่งานนี้มีแย่ละ ตอนนี้นะโอ้ย
เออใช่
กูเล่นไม่ได้กูเล่น Minecraft ธรรมดาก็ได้นะ
เอาว่าเรื่อง
เย่เย่เย่ โอ้ my god
เขาบวชเสร็จแล้ว
มีเสียงรบกวนด้วยนะอยู่บ้านกำลังจะไปตอนนี้
ตกลงก็ได้ โหดแต่ไม่นอน
ไม่ได้นอนอยู่แล้วบวชอ่ะนี่ผมก็ ผมจะไปบวชกันสัญญาไม่เสถียรนี่ แถวบ้านนอกบ้านนาเนาะไม่มีเน็ตเท่าไหร่ ก็
นี่ ถ้ามีปืนขอยืมสตังค์ซื้อปืนเขาไม่ให้
เออเดี๋ยวไปแล้วนะ
ปืนแล้วจะยิงกูได้ไง
โอเคเนาะเราก็จะ